อ้าวน้องมารีวิวอะไรครับวันนี้
วันนี้หนูจะมารีวิว
รีวิวอะไรครับ
อะไร นี่
ไหนดูหน่อยสิครับ
ไม่
โอ้โห อะไรเนี่ยครับ
มอเตอร์ไซค์นั่งได้
มอเตอร์ไซค์นั่งได้ มันนั่งได้เหรอ คันขนาดนี้ไหนมาดูดิครับ คันใหญ่ไหม ดึงมาเลยครับ เอ้านั่นมันอะไร เอามาดูหน่อย
ไปขึ้นดาว มอเตอร์ไซค์นั่งไม่ได้นั่นเองดังดัง นี่ มอเตอร์ไซค์
ไหนดูดิ โอ้โห มอเตอร์ไซค์ครับผม ได้มาแล้วครับ เอาเดี๋ยวเปิดสวิตช์ก่อน
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วเหรอ
อ้าวณัชชาเปิดแล้วครับ เดี๋ยวเรารีวิวและ test เลยนะครับ เปิดตรงนี้ครับ อันนี้ก่อนนี้ก่อนครับ
ทำไมไม่เทสอ่ะ
เอาเอารีโมทมาก่อนครับ อย่าปล่อยไว้ก็อย่าเพิ่งกดนะครับ อ๋อ มันเอาแล้วครับ มันอยู่วิ่งแล้วครับ ดูมันตั้ง โอ้ย มันยกล้อ
ว้าย
อยู่เฉยๆเอาจับไว้ก่อนครับ ปล่อยปล่อยอย่าเพิ่งไปกดรีโมทนะครับ อืม
ป๊าป๊า
ใส่ อืม อืม ใส่พร้อมซิ่งนะครับ ตัวนี้มันมีไจโรนะครับ มันสามารถทำ อ๋อ ยกล้อได้ดูครับ อ๋อ พร้อมไจโร อืม เห็นไหมครับ ยกล้อได้เห็นไหมครับ เห็นไหม เอาเลย อ๋อ ยกล้อได้ครับ เดี๋ยวยกล้อไปหาณัชชาดูดิ
บ้านกับหนูเนี่ยมา เห็นไหม
อ๋อ เลี้ยงมีไจโรเลี้ยงนะครับ สามารถ ยกล้อได้ด้วย โอ้ย น้องชอบไหมครับ ไม่ล้มเลยนะมันมันยกล้อได้ไงครับ โอ้โห ไม่มีวันล้มครับไม่มีล้มครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อ้าวจับมันตั้งขึ้นมาใหม่ครับ ไม่ใช่ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับ เจ้าณัชชาไปยังครับ
ไปแล้ว
บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนครับกินอะไรครับเนี่ย เออกินลูกอมแล้ว กับเจ้ามอเตอร์ไซค์คันใหม่โอเคบ๊ายบายครับ
หนึ่ง